สวัสดียามเช้าครับ ที่โรงพยาบาลช้างคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับ เช้าตรู่ ก็ ต้องตื่น ชีวิตประจำวันของควานช้างครับ ตื่นมาให้หญ้า ก่อนทำงาน ก่อนออกไป รักษา ก่อนอาบน้ำเข้าโรงครับ ต้องให้อิ่มท้องก่อนครับถึงจะออก จากหลัก ตื่นเช้าก็มาโยนหญ้ามา จัดแจง มากวาดขยะมากวาดขี้ นะครับ ชีวิตของควานช้างครับ ไม่ว่าจะเป็น ระดับ นายหัวเฒ่าแก่ ลูกน้องอะไรก็ตามแต่ครับถ้าเกิดว่า มาจับช้าง มาจับ มาเลี้ยงชีวิตใดชีวิตหนึ่ง การดูแล ก็ต้องเหมือนกันครับไม่มีชนชั้นครับชีวิตควานช้างนะครับ คำว่าไม่มีควานช้างของผมในที่นี้ก็คือ การดูแลรักษาช้าง ต้องเหมือนกันครับ นะครับ ต้องให้ยาช้างนะครับ ตอนหัวค่ำก็ ตอนเย็นก็โยนไปรอบหนึ่งก่อนนอนสี่ทุ่มก็โยนอีกรอบครับ แล้วก็พักผ่อนกันนะครับ หกโมงเช้าก็ต้องตื่นแล้วครับ นะครับ ตอนนี้พระประเสริฐอิ่มแล้วครับ โดน โยนหญ้าไป ต้นสับปะรดไป สิบกว่ากอ นะครับ ทางโรงโรงพยาบาลมารถนี้กอค่อนข้างจะใหญ่ครับ นะครับ และดูความน่ารักของพลายประเสริฐครับนะครับ คอช้างเขาจะรู้ครับแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องช้างก็อาจจะ ไม่รู้นะครับ ว่าความน่ารักของพลายประเสริฐก็คือ ที่เห็นครับดูสิครับ โยนต้นสับปะรดโยนหญ้า เก็บหมดครับนะครับสังเกตนะครับที่หลักครับ ไม่มีเลยครับ นะครับนี่คือความน่ารักความชื่นใจของควานของคนเลี้ยงครับนะครับ โยนเท่าไหร่ก็เก็บกินหมดครับเหลือแต่ ใบ ที่มันแห้งมันสีน้ำตาลแล้วครับ นะครับ ซึ่งง่ายต่อ การทำความสะอาด แล้วก็ทำให้ช้างอิ่ม นะครับ การ ฝึกระเบียบความเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับควานด้วยครับนะครับ ขึ้นอยู่กับควาน ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับ ครับ นี่คือความสุขของ คนรักช้างครับตื่นเช้ามาโยนหญ้าแล้วก็นั่งกินกาแฟ ดูช้างนะครับคอย สังเกตช้างครับ ว่าวันนี้ช้างมีอาการยังไงบ้าง หูสะบัด หางแกว่งไหมนะครับ อารมณ์ดีไหมนะครับ ท้องอืดไหมนะครับ เช็คทุกสิ่งทุกอย่างครับครับ คนที่มีหัวใจรักช้างครับนะครับ สักพักก็ต้องเก็บขี้ ไป กองไว้ให้เป็นที่เป็นทางครับในหลักครับเพราะว่า มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือต้องเข้าหลักครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกับการผูกในป่าด้วยเชือกยาวครับ อิ่มแล้วครับ ตอนเย็นมาก็ เศษหญ้า ตรงบริเวณหลักตรงที่เขายืนนะครับเศษหญ้าแล้วก็ขี้ ก็ไม่มีครับ ขยะสักเส้นเดียวก็ไม่มีครับ เพื่อความสะอาดความเรียบร้อยนะครับช้างก็เหมือนกับคนครับ นะครับเหมือนกับคนเลี้ยงส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดคนเลี้ยงไม่ดูแลเอาใจใส่ช้างก็จะมีนิสัยคล้ายเคียงกันใกล้เคียงกันครับ การกิน การเก็บหญ้า นะครับ ถ้าควานเขา มักง่ายขี้เกียจนะครับตอนหัวค่ำก็ มาถึงก็ โยนครั้งเดียวโยนให้เยอะ โยนให้เต็ม แล้วก็ค่อยเจอกันตอนเช้านะครับ ความสะอาดเรียบร้อย บนในหลักช้างก็ไม่มีครับเพราะว่า ช้างกิน พอกินอิ่มพอเริ่มอิ่มท้อง มันเยอะครับ แล้วก็จะเริ่มเล่นครับเอาสับปะรดโยนขึ้นหลังบ้างถอยมาเหยียบถอยมาฉี่มาขี้ใส่บ้าง หญ้ามันก็เหม็นกลิ่นสาบนะครับช้างก็ไม่กินครับ นะครับ เพราะฉะนั้นโยนเยอะไปก็แค่นั้นนะครับช้างไม่ได้อิ่มท้องครับ เพราะฉะนั้น ทำให้ช้างอิ่มแล้วก็ให้กินเก็บอย่างละเอียดก็คือโยนเป็นเวลาหรือว่าถ้ามีเวลาก็ค่อยโยนทีละกอสองกอแล้วก็เนี่ยครับนั่งเฝ้านั่งดูอยู่แบบนี้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเรามีเวลาแบบนี้ เราจะมีความใกล้ชิด ความสนิทสนมกับช้างมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่ตามมามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ความรักความผูกพันนะครับความห่วงใย ช้างก็รักเราครับเราก็รักช้างนะครับช้างก็ห่วงเราเหมือนกันครับนะครับ ทุก ต่างคนต่างมีความรักความห่วงใยต่อกันครับนะครับความอบอุ่นมันก็จะเกิดขึ้นครับนะครับไม่ใช่เลี้ยงผ่านไป วันๆนะครับเลี้ยงเพื่อ มีให้ช้างมีรายได้นะครับ นี่เดือนกว่าแล้วครับจะเข้าสองเดือนแล้วครับ ไม่ได้ทำงานมีแต่รายจ่ายครับ แต่เราก็ มุ่งมั่นนะครับ พยายามรักษาตาของพลายประเสริฐให้หายครับโดยที่ไม่คำนึงถึง ราย ได้นะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ความมุ่งมั่น มีความ จรรยาบรรณของการ เป็นคนดีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะ ดีขึ้น ตามตามมาครับ อยู่ในช่วงคุมอาหารครับ กินอิ่มเต็มที่ไม่ได้ครับนะครับว่ากินอิ่มแล้วก็ต้องยืนเล่น ยืนพักผ่อนเอาพอ ให้กินพออยู่ท้องนะครับพออิ่มท้องนะครับ เดี๋ยวมันจะตกมันครับเมื่อวานพลาย ทองหล่อของน้ำหมายนะครับ ที่พัทลุงก็ น้องแสบเป็นควานครับก็ได้ตกมันครับมาแค่สี่ห้าวันครับก็ตกมันครับ อาการตกมันของช้างก็ไม่ใช่ว่าจะอิ่มแล้วก็อิ่ม คอยอิ่มให้อ้วนแล้วก็ถึงจะตกมันนะครับไม่ใช่ครับ ประสบการณ์เจอมาแล้วครับพลายประเสริฐ นะครับ ต้องแยกออกทุกครั้งครับต้องแยกออกทุกครั้งมันซึมไหลมาแบบนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องอ้วนอิ่มเต็มที่ครับก็ตกครับ เพราะว่า ช้างไม่เคยเจอตัวเมียที่อายุอ่อนๆไม่เคยเจอสาวๆนะครับไม่เคยเจอเพื่อนนะครับ พอมาเจอปุ๊บเนี่ยก็มี มีอารมณ์ มีฮอร์โมน ที่ขับออกมาต้องการที่จะผสมพันธุ์มีอารมณ์ตื่นเต้น ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ตกมันครับนะครับพลายสุดหล่อทองหล่อเมื่อวานก็ไม่ได้อ้วนครับนะครับ ไม่ได้อ้วน แต่มาเจอเพื่อนมาเจอตัวเมีย และได้ดมกลิ่นสาบนะครับ พอเดินผ่านก็เอางวงไปดูดดมกลิ่นสาบขี้เยี่ยวของตัวเมียครับได้กลิ่นแล้วก็ เอาไปแตะ ในปาก จุดสองจุดนะครับเป็นต่อมรับรู้ความรู้สึกครับ รสชาตินะครับ ทำให้มันไหลคลั่งออกมาครับก็ แก้ปัญหาครับคุณหมอก็ตัดสินใจนะครับ อนุญาตให้กลับบ้านไปตกมันที่บ้านดีกว่าครับสะดวกสบายครับครับ จัดการง่ายครับเพราะว่า มี หญ้ามีน้ำคลองนะครับผูกยาว ให้ถึงแล้วก็ผูกให้มั่นคงครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดคมมากครับเมื่อวานครับพวกเรา คุณหมอประสบการณ์สูงครับผ่านมาหลายเชือกแล้วนะครับช้างตกมัน เนี่ยครับชีวิตควานช้างนะครับ ความรักนะครับ ควานช้าง รุ่นใหม่มือใหม่ครับ อยากให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อันดับแรกเมสิกครับนะครับ ต้องมีความขยันนะครับต้องตื่นเช้านะครับ ตอนเที่ยงมีเวลาก็เนี่ยครับได้นอนพักผ่อนได้ครับแต่ถ้านอนตื่นสาย แล้วมาจับช้างครับ ไม่ส่งผลดีกับช้างนะครับ นะครับ บางทีช้างหิว ช้าง โหยหาที่จะกินอาหารนะครับกินหญ้า นะครับ หญ้าหมด ผลที่ตามมาก็คือช้างเล่นโซ่เล่นเชือก กด ไปชนกกหลักให้ล้มนะครับแล้วจนติดไปนิสัย ความวุ่นวายนะครับการระมัดระวัง มันก็จะยากขึ้นครับจากผูกต้นเล็กได้ก็ต้องไปผูกต้นใหญ่ ในเมื่อไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ต้นใหญ่ก็ ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีให้ผูกทีนี้แหละครับความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นครับ ครับช้างหลุด โซ่ขาด ไปกินของชาวบ้านตื่นเช้ามาก็เสียเงินเป็นหมื่นเป็นพันนะครับ เพราะความสะเพร่าของควานครับนะครับ เพราะว่าช้างที่เขาฝึกมาก็ฝึกมาดีครับนะครับการจับการฝึกฝนมาดีครับแต่ ทำให้ ช้างเสียนิสัยก็เพราะควานครับนะครับนี่ครับนี่คือสาเหตุที่ ทีมงานช้างให้ต้องคัดต้องกรองควานเป็นอย่างดีครับนะครับ เพราะเรารักเราเลี้ยงด้วยความรักด้วยความผูกพันครับ ครับโอเคครับเช้านี้ครับเจ็ดโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวได้เวลา ออกจากหลักกันไปอาบน้ำเตรียมตัว เข้าโรงพยาบาลนะครับ ให้ยากินยา แล้วก็หยอดตากันครับ สวัสดีครับ